คณะผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดจนถึงพุทธศาสนิกชนในอำเภอนาทวีร่วมกันถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2555 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อัญเชิญไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาณวัดในวังพระอารามหลวงอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชูศักดิ์ ลิ่มสกุลอธิการบดีเป็นประธานในพิธี กฐินพระราชทานหมายถึงกฐินที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนหรือคณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในพระอารามหลวงต่างๆทั่วราชอาณาจักร สำหรับยอดเงินที่พุทธศาสนิกชนชาวสงขลานครินทร์ร่วมกันบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นจำนวนทั้งสิ้น 554,430 บาท การถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการเสด็จพระราชกุศลเนื่องในวาระครบรอบ 120 ปีแห่งการพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ยังถือเป็นส่วนหนึ่งของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและสืบทอดพระศาสนาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน